มาก่อนไปเล่นเกมจริงเราต้องมาทำการฝึกกับบอทก่อนนะฮะ นี่นี่นี่เคลียร์คลิปในฉับเดียวอ่ะ เทพจริงเราเข้ามาสุภาพบุรุษมาแล้ว เอาดิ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 นี่ ว่าผมพร้อมแล้ว เฮ้ยเพื่อนหลบไปหลบไปหลบไปผมขอผมขอพี่ offlane ผมขอครับนี่ฟอร์เรนติโนคุณยังใครยินนั่นคุณดีไหมไม่รู้ร้องไงอ่ะร้องไปก่อน เดี๋ยวขอจัดเซตตามอันนี้ก่อน อัตราชนะห้าสิบแปดสองเจ็ดอันนี้ดิ rune อะไรพี่ rune rune เชี่ย rune เดี๋ยวฟอร์เรนอัตราคี มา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  มันตรงนี้บวกยับสับกะโลก นี่จอกกรอหกสิบหกคืออะไรวะฟอร์เรน ได้เมคขาวไปแล้วมีกรอบก่อนคือเก่งมาก ใช่ขอนะขอนะขอฟาร์มนะ What the
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ยินดีต้อนรับสู่คลิปของสุภาพบุรุษ สวัสดีคนผมฟลอเรนติโน
ดูไปด้วยกัน
วันนี้เราจะมาทำการรำกับสุภาพบุรุษสุดซอยอย่างฟลอเรนติโน แล้วฝั่งนี้มีแอนนิดกับทูเรนด้วยอ่ะโหนี่เป็นปัญหา
ต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
มันรำยากกว่าสองตัวนี้ไอ้ไอ้ยอนด้วยยอนกับ เอ้าเอ้าสวัสดีสุภาพบุรุษเอ้ามาดิครับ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 โอ้โหสามดอกสามดอกตึงๆเช็ดแค่ทำได้ไงเมื่อกี้ เอาไหมครับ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  เอาไหมครับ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  รู้จักมหาเทพเก็บดอกน้อยไปแล้ว เก็บดอกอะไรเหรอดอกเบี้ยฮะ เอาโชว์ลำอีกสักทีโชว์ลำอีกหนึ่ง step อ่ะอ่ะดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิโชว์ลำกูลำได้ไง เชี่ยพกแน่ๆมหาเทพรังสังหารพลังของมหาเทพรังสังหารหลังจากดูคลิปเขาก็เบียวเฉย
พวก เออา มาแย่งป่าเพื่ออะไรก่อน
โคตรเก่งโคตรตึงตึงเกิน
กูหล่อไหม กูโยนไม่
แต่เดี๋ยวเราเขาฆ่าเชี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ เอาดิครับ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 โอ้โหเอาดิครับเอาดิครับเอาดิเอาดิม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 าดิตีดิกูตีปกติดอกว่าวนะโคตรเท่มาดิมาดิไม่ได้กลัวครับ
มึงจะเรียกกูอย่างนี้
มาดิมาดิจะเอามาล่ะต่อยกูมาล่ะ
เป็นเรื่องวุ่นวาย
เนี่ยทิ้งดาบแล้วต่อยกันเลยเนี่ยมาดิ โอเคไปช่วยกลางก่อน มาดิจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ ฮะเดี๋ยวฟอเรนโชว์ดักพุ่มเนี่ยมาดิ ชื่อบ้านไหนเขาเรียกฟอเรนดักพุ่มวะ แล้วเอาเอาเนี่ยเอาคีบก่อนนะ เฮ้ยมันดอกมันดอกอ้าวมันดอกอ้าวมันดอกอ้าวกิน มาดิครับมาดิครับ flicker โยก flicker โยกโยกเกอร์โยกเจ๊ อืมมันหล่อบุรุษสนุกเทพอ่ะ ตามปกติเขาใช้ skill หนึ่งเปิดใช่ไหมไม่ใช้ skill สองเปิด โคตรเก่ง ตัวตึง What the โอเคมาเคลียร์ creep หน่อย ทูเรนไปไหนแล้วโอเคทูเรนไปล่างเคได้เคได้ โอ๊ยโอ๊ยกูรำเข้าไปในป้อมเฉย โคตรเท่เมื่อกี้อยู่รำเข้าป้อม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย แทง เก้า ยก ชิด จ้วง แทงแทงแตกแตกดิวะเออสวย
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
สวย
บางครั้งการใช้เวลากับชาว
ไงเพื่อนเบาดำ
ก็ดี
ไปเพื่อน
นะ
ไปจัดการไอ้สุภาพบุรุษตัวปลอมเหมือนกัน เอาละเรียนเรียนเรียนกลางหมดแล้วต้องได้โชว์ เพลงมา อืมอืมเช็ดเคเช็ดเคก็จุ๊บจุ๊บเออจุ๊บ ลงได้อีกทีหนึ่งโอ้โห อ่า อีเอ้ย จะเท่แล้วเฮ้ยเพื่อนเอามัน ไหว แล้วทำไมกูไม่ได้ assist วะ โอ้โห ถ้าตายกูนี่คือแบบ นั่นแหละ
ไม่เอ่ย
อืมตอนนี้ที่ไหนเข้าลำครับตีธรรมดาเนี่ยของจริงนี่อยู่นี่ นี่กลัวไหมกลัวกลัวกลัวฟอร์เรนหน่อยเถอะ กลัวกูหน่อยจะแทง แตกเลยนะ เฮ้ยพวกแกพวกแกทำอะไรกูผู้หญิงกูก็ลำมึงอะดิ ผู้หญิงกูก็ลำเว้ย เออเออเออวงฟ้าแล้ววงฟ้าแล้ว เฮ้ยชุบ อืมอืมอืมลำลำสวย ไม่แดก ขอจบบ้านก็แล้วกันนะครับสุภาพบุรุษมีนัดกับสาวสาวอีกบ๊ายบายจบคลิปแค่นี้พอขี้เกียจพูดมากแล้วเจ็บคอ ดีท่านสุภาพบุรุษโอเคดอกว่าว มาดิ คนยังไงยินนั้นคนดีไม่ใจที่ดังจังดูดากินกินดาก็ จิตใจละฟันกองจิตติดสื่อข่าวชาได้ถึงที่ดังจัวใจเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับมาฮะ เอาดิครับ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  เอาเชื่อเราไม่เป็นทั้งคู่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันฟิกเกอร์ออกแล้ว เอาละเอาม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 าละ เอามาละเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอามันมันมันค่อยฮะ กูจะไปเก็บดอกมันทำไมวะ เอามาละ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 ตีตีมือเปล่าเลยเนี่ยมาดิ เอาลุยแล้วนะ สอง อุ้ย cooldown flicker มันไวยังวะ
ความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะฮะโชว์การรำแบบไร่รำ เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นอะไรวะเคยเห็นช้างหรือเปล่ามึงเคยเห็นช้างหรือเปล่าเพื่อน เอาออกกูทำทำไม เอ้ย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  อ้า มันเปิดโปร ไหม